ย
เอออยา
อ่า
<laughs> อะไรน้อง
เอ
ขอโทษ
มึงมาดิ
อ่า
มา
น้องพี่ว่าเราควร
มึงจะว่าจะเจอของจริง
อ่าใช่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 
อันดับหนึ่งเว้ยอันดับหนึ่ง
กูรีบไปดีกว่า
อันดับหนึ่งเว้ย
บริษัท อันดับหนึ่งคนอะไรมึงล่ะ มาดิ
อะไร
ดูฟันดูฟันในเกมดูฟันดูฟันดูฟัน
เหี้ย โอ้ย
มาดิ
นี่อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
โอ้ย
ล่วงเหี้ย
โอ้ยยิวจ๋าเลยอันดับ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเจอ กูกิ้ง
ได้ กูได้แล้ว จริง
ได้แล้วเล่นไม่เป็นกูว่า
เอ๊ะ
นั่นไงกูว่าแล้วเล่นไม่เป็น
โอ้ยเอ้ยไปดูดู
ตอนนี้มันชนะบ่อยละเอามัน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  นี่มันชนะบ่อยแล้วมันชักจะเหลืองละ
ว่ากับโดนเฮีย
<laughs> มันจะหลามมัน
โอ้ย ตายเหี้ย แม่งลุมอ่ะ
อะไรน้องไม่ได้ลุมไม่ได้ลุม
เอ้ยกับโดนเย็ด ได้เวลาระเบิดแอร์ติโปตุ่มตุ่มตุ่ม
แม่งปักกูเป็นแม่นเลยชิบหายพ่อแม่ยังไม่ทำกับกูอย่างนี้เลย
เปียงเป๊ะ ครับผม
เฮ้ย
บอกแล้วไอ้เหี้ยดี
ไอ้โง่ ตัวนี้
ไอ้ลุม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 พี่กิ้งลุมพี่กิ้งไอ้ลุมกิ้งได้คะแนนหนึ่งแล้วลุมเลย
กู
เดี๋ยวให้มันได้เกิด
เกมลูกพิกกิ้งได้เลยน้อง
เออลุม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 
ให้
อ้า
ลุมยี่แก่
ว ไม
เก็บหายแล้ว
เออ
่
แก้กันด้วย
ให้มึงบวกไป มึงไปบวกมันอ่ะไปเกมกดยิง
มาดิกดโอ้ยโอ้ยกด
โอเค
อ้าว
เอ้า
นี่
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนพ่อเอ้ยอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนี่นี่เอาอะไรอะอะไร
เอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกมกู
ไอ้น้องใจเย็นใจเย็นคุยกันได้
พี่กิ้งเอามาก่อนดียังโง่มีสามชีวิตเด็กควายเลย
โอเคล่วงแล้วน้องกลางอากาศเลย
เฮ้ย ฮะ อ้า ตื่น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 
<laughs> แย่งอะไร
เด็ดอะไร
โอ้ตาย
เอ้า
ประมาณ 10:40 นาที
อ๋อ
โง่พวกปีโง่จริงเลย
ไอ้เหี้ยกะว่าจะฟันนี่กะว่าจะมาฟันคอไอ้สัตว์กดฟันแล้วไอ้เหี้ย
สู้กูไม่ได้เลย พอมึงสู้กูไม่ได้หรอก
ไอ้น้องโอ้ยเหี้ยทำไมมันชอบไปอยู่ฝั่งนู้นนะเหี้ยอาวุธไม่ดีๆไม่เคยอยู่ฝั่งกูเลยเหี้ย
กู เล็งละกูเล็งละกูเล็งละ
นี่ไง
อ้าวคืออะไรนะยังโง่หัวอะไรสัตว์
เฮ้ยไอ้เกมมาละ ไอ้เกมไม่เอาไม่เอา
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนเออโดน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 
เฮ้ย
โอ้ยดึงดึงดึง เฮ้ยอ้าวตกน้ำ
หาแล้ว
ขึ้นไม่ได้ ไป ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ไอเกม
เก่งไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย
เปี้ยง
เฮ้ยอย่าเกม
เอา
เฮ้ยพี่อาจจะรับกระสุนได้ก็ได้นะ เมื่อกี้พี่รับลูกโป่ง
เฮ้ยลูกปืนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
ตบ
เฮ้ยหลบได้โอ้
เม็ดนึงคนละเม็ดพอ
ไอ้น้อง สวย
นี่ไง
มาดิ มาดิน้อง
ก็นี่แหละฉันต้องเป็นคนปิดฉากเกมนี้พี่เก่ง
เจ้าดิเลยสิ อ๋อ
ไปไป
มันยิงมั่วมันยิงมั่วไม่เป็นไรพอพี่เอาไอ้นี่ได้ปุ๊บก็ชนะเลย นี่ไงเอา
กระโดดพี่ต้องถอยหลังกระโดดหน่อยพี่พลังกระโดด
เฮ้ย
เฮ้ยมันโดดขึ้นไงอะ
ไป
กระโดดไม่บอกไม่บอกไม่บอก
วาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มันโดดขึ้นไม่ได้เฮ้ยโปเอ้าไอ้เหี้ยทำไมพวกน้องไอ้เหี้ยพวกมึงโดดขึ้นได้กูไม่เคยโดดขึ้นได้กับเขาสักที
เก็บ
ไอ้สัตว์แม่งว่าโดดไงวะ
จ่อแค่
พี่กิ้งเล่นเกมนี้ไหมเกมมันเนี่ยสามสหายเกมมันนั่นน่ะ สี่ก็มันได้สี่คนอ่ะเกมตัวขาวๆอ่ะที่มันต้องอะไรดัก ผ่านด่านอ่ะ
มึงทำอะไรกูมึงทำอะไรกู
เอ้ย
โอ๊ะ อ่า
เอ้ยกูโดนกลืนไป
ตายเหี้ย ไปไปไป
ตาย เฮ้ย
เอาจุบ้าตกน้ำ
ไอ้เหี้ยปากกูลงน้ำไปสัตว์แสบน้องดึงพี่ไปไหน
ตุ้ม
เฮ้ยลุมแม่งลุมกูเหี้ย
เฮ้ยลุมมันอ่ะมันมีชีวิตมีสองชีวิต
มาดิ
เฮ้ยชีวิตเดียวละเอ้ยเอาไปกี้ก่อนเอาไปกี้ก่อน
เอา ให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายเอา
เฮ้ยมันจะต่อยผม
เอา
เฮ้ยพี่กี้ แอะ
สวย เฮ้ย เฮ้ย
ได้เวลา ฮะได้เวลาเลยฮะ เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แหละตกน้ำเหรอเว้ยไม่ต้องแอก
Easy easy easy
ที่จริงคือว่าน่าปิดเซิร์ฟไมน์คราฟเลยเสียดายของเสียดายที่ปิดเนี่ยเลยมาทำไป พี่ค่ายเกมพี่กิ้ง ค่ายเกม
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาอยู่พี่ค่ายดิ
เอาดิน้อง ทุบมันทุบมันทุบมัน
เอาเลยพี่เอาเลย แล้วบอก
ยิงยิงดิยิงดิอุ้ยเอาน้อง ได้ ได้น้อง
เฮ้ยกูเผลอทิ้งดาบกูเผลอทิ้งปืน ปาดไอ้พี่อะไรมึงไอ้แก่
ได้เวลาแล้วน้อง เกมออกไปดิ น้องใจเย็นเฮ้ยคุยกันได้น้อง โอ้โคตรขี้โกงโอ้ อาวุธคนที่อย่านี่หน้าหิน้องอย่าทำแบบนี้ไม่ดี เอา อะไรอ่ะ
กูชนะ
มาแล้วแกเหี้ยเจนหมด
แพ้ป่ะ เอาเสียงไมค์เกมโอ้หูหูหู
เกมบอกไม้โอ้บล็อกไม้อยู่ดิพี่บล็อกไม้มันพี่บล็อกไม้มัน
ใจเย็นครับ
เฮ้ย มีสาวน่ารักเจียบๆไหมฮัลโหล ฮัลโหลเกม มีป่ะ
ว้ายมันเหนื่อย
ก็เหี้ยเลย
โป๊กโป๊ก
นะนะ เอ้า
ตกได้ไงอ่ะ
เอา เกมไม่ขี้โกงไอ้เหี้ยดูดิเฮ้ยอย่าเย็นใจเย็นน้อง
เอ้ย อ้าเกือบโดน โย่เป็นหมู ไปกินไปกิน
ไอเกมอย่าให้มันชนะนะเกมกูบอกก่อน ปาเกมปา เสียเปรียบไปเนี่ยเกมปามันจะลงไปบวกกับเหี้ยอะไรล่ะ เว้ยว่าแล้วไงไอเกมไหม
โอ้ย
โง่บอกแล้วชนะ